คลิปนี้ขอนำเสนอเทคนิคการหาโซนิคและเทลแบบประสิทธิภาพสูงสุดในเวลาที่จำกัด ท้ายคลิปมีคำนวณด้วยนะครับว่าสายฟรีจนหมดกิจกรรมได้สูงสุดกี่ดาว กฎข้อที่ 0 ใช้ sneaker ซึ่งเป็นรองเท้าในการเคลียร์ stage เคลียร์ stage ประมาณ 2-3 stage ก่อนนะครับ เพื่อให้จำนวนมันลดลงมา แล้วปล่อยให้มัน recovery ตัวเองในอัตรา 30 นาทีต่อ 1 sneaker นั่นเท่ากับว่าใน 1 วันมี 24 ชั่วโมง คุณจะได้รับ sneaker จำนวน 48 sneaker นี่เป็นขั้นตอนการเริ่มต้นนะครับ เตรียมตัวก่อนจะเข้าสู่เทคนิคการเก็บลิง กฎข้อที่ 1 ลิง เหรียญรูปวงแหวนหรือโดนัท หาได้จากการเคลียร์ stage ในครั้งแรก ซึ่งจะได้ค่อนข้างเยอะ และการวิ่งในระหว่างฉาก มีลักษณะการเก็บเหมือนการเก็บเหรียญ ยิ่งชั้นสูงขึ้น ยิ่งหาลิงได้เยอะขึ้น แต่ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคการกระโดดและการสไลด์ด้วยนะครับ ว่าจะเก็บได้มากน้อยแค่ไหน นอกจากนั้น ลิงยังมีแจกทุกวัน ตลอดช่วงเวลากิจกรรม 30 วัน และหาได้เพิ่มเติมอีกจาก mission สะสมลิง แนะนำให้ทำพวกที่ทำง่ายๆก่อนอย่างการวางอุปกรณ์ตกแต่งเมือง การใช้เยลลี่ stamina ต่อสู้ Kingdom Arena ส่งของขวัญ อะไรพวกนี้นะครับ พยายามหาให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อนำไปเปิดหาโซนิคกับเทลตัวแรกให้ได้กฎข้อที่ 2 สุ่มหาโซนิคและเทลตัวแรกให้ได้จากกล่องสุ่มโดยเร็วที่สุด โดยในกล่องสุ่มจะมีชิ้นส่วนโซนิคและเทลทั้งหมด 6 ชิ้น เพชรเคออสสำหรับการันตีโซนิคและเทลจำนวน 7 เม็ด และไอเทมอื่นๆอีกรวมทั้งหมด 30 ช่อง ใช้ 1,000 ลิงในการสุ่ม 1 ช่อง นั่นหมายความว่าในการการันตีโซนิคและเทล 1 ตัวต้องใช้ทั้งหมด 30,000 ลิง ซึ่งนี่เป็นภารกิจแรกที่คุณต้องทำให้ได้ ถ้าหากคุณเหมากระดาน 1 รอบ 30,000 ลิง คุณจะได้เพชร 7 เม็ด มาการันตีโซนิค 1 ตัว และกระดานที่ 2 จะเป็นการรับการันตีเทลอีก 1 ตัว หากเป็นกรณีสายเติม ก็จะมีแพ็กเกจ sneaker และลิง กับชิ้นส่วนโซนิคและเทล จำนวนหนึ่ง ทำให้หา 2 ตัวแรกได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงแพ็กเกจ sneaker รายวันอีกด้วย ที่ต้องให้เพื่อนๆหาโซนิคและเทลตัวแรกให้ได้ก่อน ก็เพื่อนำเข้าสู่กฎข้อสุดท้าย การวิ่งหาลิง ใน stage 1-9 เพราะการมีโซนิคในทีม จะได้รับลิงเพิ่มขึ้น 2 เท่า ถ้ามีเทลด้วยจะเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่า โดยทีมที่ใช้ในการเคลียร์ stage และเก็บลิง จะเป็นตัวอะไรก็ได้ 3 ตัว แล้วใส่โซนิคกับเทลเข้าไป สมบัติจะเป็นตำรา ตู้นิรภัยวิเศษของแก๊งแปะก๊วย ใช้ในการดูดเหรียญ แต่ดูดลิงไม่ได้นะครับ แต่ดูดเหรียญเข้ามา เพื่อเราจะได้ไปโฟกัสกับการกระโดดและสไลด์เก็บลิงเพียงอย่างเดียว จะได้ไม่พลาดนะครับ สุดท้ายใช้ยันขมังเวท เพื่อยกเลิก buff ของบอสตัวนี้นะครับ ทำไมต้องใช้ เดี๋ยวไปดู mechanic บอสกันก่อนนะครับ โดยบอสในทุก stage จะมี buff เป็น barrier ขีดสีขาวๆ ซึ่งการทำลาย barrier ต้องใช้การโจมตีจำนวนหลายฮิต ซึ่งทีมเราจะไม่อึดพอที่จะต้านทาน laser beam และจนทำลาย barrier ได้หมด จึงต้องใช้สมบัติยันในการลบ buff barrier นี้ออกไปนั่นเอง ต่อไปจะเป็นการวิ่งเก็บลิงให้ดูทั้งหมด 3 stage นะครับ โดยผมจะคัดเลือกมาแค่ 3 stage ก็คือ stage ที่ 3 stage ที่ 6 และ stage ที่ 9 ซึ่งจะเป็นชั้นสูงสุดที่ได้รับผง skill ซุ่มโจมตีในแต่ละระดับนะครับ โดย stage 3 จะเป็นซุ่มโจมตีระดับต่ำสุด stage ที่ 6 จะเป็นซุ่มโจมตี ระดับกลาง และ stage ที่ 9 ผงซุ่มโจมตีระดับสูงสุด โดยนอกเหนือจากผงซุ่มโจมตีแล้วก็จะได้รับลิง แล้วก็ลูกกวาด ประสบการณ์นะครับ ยิ่งชั้นสูงมากก็ยิ่งได้เยอะ โดยในทุก stage ให้เปิด auto ได้เลย และปรับความเร็วเป็น 1.0 เพื่อจะได้โฟกัสกับการเก็บลิงนะครับ
내가 앞서가겠다! 바다의 힘을.
ให้คอยระวังเครื่องกีดขวางโดยการกระโดดและสไลด์ให้พ้นนะครับ เพราะถ้าชนขึ้นมาลิงที่เก็บได้ จะกระจายออกทำให้ได้น้อยลง
물러설 수 없어요. 바다의 힘을
ลิงที่ได้จาก stage 3 เมื่อคูณ 3 แล้วก็จะได้ประมาณ 1,500 นะครับ ต่อไปเป็น stage 6 ความยากจะเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ
바다의 힘을
ในกรณีที่ถ้าเกิดเพื่อนๆชนกับสิ่งกีดขวาง จนลิงกระจายออกมา แนะนำให้กดออกนะครับ เพราะจะไม่เสีย sneaker จังหวะเจอบอสนะครับ จะสังเกตว่าเมื่อยันมีผล barrier ของบอสหายไปทันที stage 6 จะได้ลิงคูณ 3 ประมาณเกือบ 2,000 นะครับ
운명 을 만들어냈 군요.
และ stage สุดท้าย stage ที่ 9 ที่ขึ้นชื่อว่ายากที่สุดนะครับ ที่จัดทำมาให้ดูทั้ง 3 stage ก็เพื่อให้เพื่อนๆลองตัดสินใจดูว่าตัวเองค่าพลังเหมาะสำหรับ stage ไหนนะครับ
바다의 힘을
แต่หากใช้สมบัติยันใน stage ที่ 9 นี้ความยากจะลดลงไปจากเดิมค่อนข้างมากทำให้เพื่อนๆสามารถโฟกัสกับการวิ่งเก็บลิงเป็นหลักได้ ตรงจังหวะนี้นะครับ สมบัติดูดเหรียญจะเป็นประโยชน์กับเรา ทำให้เราโฟกัสไปกับการเก็บลิงเพียงอย่างเดียวได้เลย
바다의 힘을 물러설 수 없어요.
I won't give up!
바다의 힘을 물러설 수 없어요.
เห็นไหมครับว่าการใช้สมบัติยันทำให้ปราบบอสได้ง่ายขนาดนี้เลย
I won!
ลิงทั้งหมดที่ทำได้ใน stage 9 ถ้าไม่พลาดเลยเมื่อคูณ 3 จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 ต่อไปเราจะมาคำนวณกันนะครับ ว่ากรณีสายฟรีจะสามารถหาโซนิคและเทลได้สูงสุดกี่ดาว ภายในระยะเวลาที่กำหนดคือ 30 วัน ในกรณีสายเติมนะครับ ก็จะสามารถเติมแพ็กเกจเพื่อหาโซนิคและเทลได้เลย ภายในวันแรก หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาของการเก็บลิงและสุ่มกล่องไปเรื่อยๆ จนได้ 5 ดาวในที่สุดนะครับ แต่กรณีสายฟรี เงื่อนไขที่ยากที่สุดคือการหาโซนิคและเทลตัวแรกให้ได้ เพื่อนำไปใช้ในการเก็บลิงใน stage ที่ 9 ให้ได้รอบละ 2,500 ลิง โดยจากการคำนวณคร่าวๆ ลิงที่สามารถหาได้ในช่วงแรกก็คือ การเคลียร์ stage ทั้ง 9 เพื่อรับลิงในครั้งแรก และระหว่างการหาใน stage รวมๆแล้วน่าจะประมาณ 10,000 กว่าลิง จากที่แจกรายวันและ mission รวมๆกันอีกน่าจะประมาณ 10,000 กว่าๆรวมเวลาทั้งหมดประมาณ 2-3 วันแรก น่าจะสามารถหาได้ประมาณ 30,000 ลิง และเปิดการันตีโซนิคได้ 1 ตัว เมื่อได้รับโซนิคตัวแรกมา ให้ทำการอัพเลเวล อัพ skill และนำไปลง stage เพื่อรับโบนัสเพิ่มเติมอีก 1 เท่า แล้วเราจะได้รับลิงเพิ่มเติมจาก mission ของโซนิค แล้วใช้เวลาอีกทั้งหมดประมาณ 3 วัน ในการเก็บลิง เพื่อสุ่มการันตีคุกกี้เทล จากนั้นนำคุกกี้เทลมาอัพเลเวล อัพ skill และนำไปลุย stage ต่อ มาถึงตรงนี้สายฟรีน่าจะใช้เวลาประมาณ 6 วัน เพื่อที่จะลง stage 9 หาลิงให้ได้รอบละ 2,500 ใช้ sneaker ครั้งละ 24 ต่อ 1 วัน มี sneaker ที่ recovery มา 48 เท่ากับว่าวันหนึ่งลงได้ 2 รอบ ก็คือจะเก็บลิงได้วันละ 5,000 ลิง ฉะนั้นอีก 24 วันที่เหลือ สายฟรีจะเก็บลิงได้ทั้งหมด 120,000 ลิง โดย 120,000 ลิงนี้ สามารถล้างกระดานได้ทั้งหมด 4 รอบ โดยใน 4 รอบนี้จะแบ่งเป็นการันตีโซนิก2และการันตีเทล2 เมื่อรวมกับ 2 ตัวแรก จะได้เป็นทั้งหมด การันตีโซนิก3และการันตีเทล3 การันตี 3 ครั้งของโซนิกและเทลจะเท่ากับ 60 เศษ รวมกับการล้างกระดานทั้งหมด 6 ครั้ง ในแต่ละครั้งได้ 6 เศษ จึงเท่ากับได้เพิ่มอีก อย่างละ 36 เศษ รวมทั้งสิ้น ได้โซนิกอยู่ที่ 96 เศษ และเทล 96 เศษ ตัวเลข 96 เศษนี้เมื่อแปลงเป็นดาวจะอยู่ที่ 2 ดาวกับ 26 เศษ และเมื่อมีคุกกี้ 2 ดาว จะได้รับเศษเพิ่มอีก 5 เศษ บวกกับ 10 เศษ และบวกกับ 20 เศษ เท่ากับ 35 บวก 26 เท่ากับ 61 เศษ จึงอัพสู่ 3 ดาว และยังไม่จบ เมื่อคุณมี 3 ดาวกับ 11 เศษ จะได้รับเศษเพิ่มอีก 30 เศษ รวมทั้งสิ้นที่สายฟรีทำได้ก็คือ 3 ดาวกับ 41 เศษ นี่ก็คือทั้งหมดที่สายฟรีทำได้นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับการที่ไม่เติมเงินเลย แต่ได้ตัว Limited มากถึง 3 ดาวกับ 41 เศษ อีกทั้งยังเป็นตัวลิขสิทธิ์แท้ของโซนิกอีกด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
좋아요 부탁드립니다.